ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับโมดูลที่ 3 นะคะ เราจะพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของเรา นั่นก็คือทักษะการสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ท่านเคยได้ยินไหมคะว่า การสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่การสื่อสารไม่ได้หมายถึงแค่การพูดคุยกันทั่วไปนะคะ แต่คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ สื่อสารที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกแล้วก็เข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเรา การสื่อสารที่ดีไม่ได้อยู่แค่เลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการฟัง และการแสดงออกภาษากาย การใช้น้ำเสียงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ สำหรับผู้สูงอายุ การสื่อสารที่ดีถือว่าเป็นเครื่องมือในการช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างครอบครัว แล้วก็รวมถึงกับเพื่อนฝูง ถ้าหากเราสามารถพูดให้เข้าใจ แล้วฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ เราจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะการสื่อสาร ที่จะช่วยให้ท่านสามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว สังคม หรือแม้กระทั่งกับเพื่อนฝูง การเข้าใจทักษะเหล่านี้จะทำให้ท่านมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มั่นคงกับทุกคนที่อยู่รอบตัว หวังว่าเนื้อหาที่เราพูดถึงในวันนี้จะช่วยให้ท่านเข้าใจและใช้ทักษะการสื่อสารได้ดีขึ้น เพื่อให้ชีวิตในทุกๆวันของท่านเต็มไปด้วยความสุขและก็ความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เริ่มจากทักษะแรกก่อนเลยค่ะ การฟังอย่างตั้งใจหรือว่าเป็น active listening การฟังอย่างตั้งใจในที่นี้นะคะ ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่จะทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จ การฟังโดยไม่ขัดจังหวะและแสดงออกว่าเรารับรู้ถึงอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดว่าอย่างไร ซึ่งถ้าเรามาดูในองค์ประกอบการสื่อสารไปแล้วมันก็จะประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบนะคะ ก็คือผู้ส่งสาร สาร ช่องทาง และผู้รับสาร ซึ่งผู้ส่งสารเองเขาก็จะถ่ายทอดเรื่องราว ทัศนคติ มุมมองต่างๆ โดยผ่านคำพูดหรือน้ำเสียงท่าทางภาษากายต่างๆ มายังผู้รับสาร ในขณะที่เราเป็นผู้รับสารเองหรือเป็นผู้ฟัง เราก็ต้องรับฟังอย่างเข้าใจ และก็ตีความในความหมายที่เขาพูดด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสินว่าสิ่งที่เขาพูดควรจะเป็นอย่างไร หรือไม่ตัดสินว่าเขาควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์นั้นๆ การฟังอย่างตั้งใจก็คือการสบตา การยิ้ม การเข้าใจและให้คำแนะนำที่ดี เพื่อจะได้มี feedback กลับไปที่ดี จะได้เป็นการสื่อสารที่ครบวงรอบว่าเป็นการสื่อสารที่เป็นการสื่อสารสองทาง เป็น two way communication และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ทักษะที่2นะคะ การใช้ถ้อยคำที่สุภาพและเป็นมิตร ใช้คำพูดที่สร้างสรรค์แล้วก็ลดการตำหนิ เริ่มจากบริบทใกล้ๆตัวเราก่อนเลยในการฝึกฝนก็คือการพูดกับคนในครอบครัว เราจะเป็นการพูดเชิงบวก จะไม่มีการตำหนิ จะเป็นการพูดเพื่อแสดงความห่วงใยและก็ความใส่ใจกัน ส่วนในเรื่องของชุมชนก็จะเป็นการพูดให้กำลังใจแล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น รวมถึงการพูดกับบุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าหมอพยาบาลที่เขาดูแลเรา เราก็จะเลือกใช้คำพูดในการพูดที่สุภาพเป็นมิตร และสื่อสารความหมายได้ตรงตัว รวมถึงวิธีการสอบถาม อาจจะใช้คำสุภาพว่าขอโทษค่ะ ไม่ทราบว่าจะต้องทานยาทั้งหมด กี่มื้อ ทานก่อนหรือหลังอาหาร คำพูดเหล่านี้มันก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างคู่สนทนา รวมถึงในบริบทอื่นๆด้วยค่ะ ทักษะที่3นะคะ การใช้ภาษากายและน้ำเสียงที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นสีหน้า แววตา และน้ำเสียงที่มีผลต่อความเข้าใจและอารมณ์ของคู่สนทนา ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลาที่เราพูดเราสื่อสาร เราควรจะแสดงออกทั้งที่เป็นวัจนภาษาและอวัจนภาษา วัจนภาษาก็คือคำพูดที่เราพูดเลือกให้เหมาะสม สุภาพและเป็นมิตร รวมถึงน้ำเสียงควรจะมีความอบอุ่น และความเห็นใจความเข้าใจในคู่สนทนาของเรา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการใช้ในเรื่องของอวัจนภาษาไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตา หรือท่าทางการแสดงออก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมีผลในการตีความหมายของคู่สนทนาของเราค่ะ และ 4 การให้กำลังใจแล้วก็การแสดงออกถึงความห่วงใย เช่น การพูดให้กำลังใจว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันคอยช่วยเหลือนะ ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ เช่น คุณยายใช้โทนเสียงที่อบอุ่น แล้วก็พยักหน้า ระหว่างที่เพื่อนเล่าปัญหาทำให้เพื่อนรู้สึกสบายใจ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าคุณยายสามารถใช้ที่เป็นอวัจนภาษา ใช้ท่าทางในการแสดงออกทำให้เพื่อนรู้สึกสบายใจเวลาที่เราเล่าปัญหา นั่นก็ถือว่าเป็นเทคนิคนึงนะคะ ที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจ หรือสถานการณ์ที่2 คุณตาใช้คำพูดที่อ่อนโยน ไม่ตำหนิเมื่อหลานทำผิด ทำให้หลานรู้สึกดีแล้วก็ไม่กลัวที่จะพูดคุย สิ่งเหล่านี้เราสามารถฝึกฝนได้กับทักษะง่ายๆที่สามารถทำได้ จากข้อที่ 1 เราจะต้องเป็น active listening ก็คือการฟังอย่างตั้งใจ ข้อที่ 2 การใช้ถ้อยคำที่สุภาพและเป็นมิตร 3. การใช้ภาษากายและน้ำเสียงที่เหมาะสม และ 4. การให้กำลังใจและการแสดงความห่วงใยในระหว่างสนทนา